เข้าเขาหมอนแล้วเลี้ยวขวาไหม
ได้อยู่ผมไม่เอาเขาถ่ายเลย
ใครฮะ
หมาที่บ้านเอง
มาชื่ออะไรฮะหมาตัวเนี้ย
ชื่อใส
ใสฮะ
จ้ะ
เพศผู้เพศเมียครับ
ตัวเมียจ้ะ
อายุเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ2 ปี
แล้วหมาตกตั้งแต่กี่โมงครับ
น่าจะประมาณบ่ายโมงบ่ายอ่ะ
แล้วเจ๊มาเจอยังไงฮะ
ทำของเสร็จแล้วก็เลยได้ยินเสียงหมาร้องโหยหวนไง
อ๋อฮะ
ก็เลยมาตามหากัน
เจ้าใสเนาะ
ชื่อใสนะปกติดูไหมฮะหมาตัวนี้
ไม่ดุ
วิ่งเล่นนี้ประจำเลยครับ
มันวิ่งเล่นแต่ไม่เคยคิดว่าตรงนี้มีบ่อไง
ครับ
เรียนมาก็ลงฮะ ชีวิตกูมีค่า
โคกเทียม
สู้หน่อยเว้ย สายสู้หน่อย
ต่อคนตัวเล็กๆนะ
ไป
ไปนะลูก
เราสองเส้นนะ
อดทนแป๊บนึงลูกเดี๋ยวก็ได้ขึ้นแล้ว เก่งเว้ย
เออ ไว้ ไม่ต้องขยับ
ขอไว้ก่อน
พักครับมันพักครับ
เดี๋ยวไว้เผื่อหมาได้ไง
เฮ้ยเอาเฮ้ยต้องเคลียร์เส้นเล็กเส้นเล็กอีกอันหนึ่งเส้นเล็กให้ท้องหมา
เส้นเล็กอะไรเอาเส้นสั้น
ท้องหมาพี่
ตรงหมานี่ไงลองเอาอะไรพาดปากคอ
ล็อกอะไรเนี่ยเส้นเล็กแขนมาหน่อยมันไม่ไหวแล้วเดี๋ยวล้างต้นไม้ต้นใหญ่ๆหย่อนลงไปนะ
ไม่ใช่มัดปลายเชือกหย่อนลงไป ผมจะล้างสายอยู่นะ
เจ็บเดี๋ยวตัวนั้นขึ้นมาด้วยนะ
กูว่าเป็นศพ
ไม่มีอะไรกินนะ
อะไรวะ
กบ
กบโอ้โหเนี่ย
เอามา
พอก่อน เยอะแล้วตรงเนี้ย
ตัวเปล่า
ไม่ดิ
รัวเปล่า
ถึงแล้ว
หย่อนแล้วบอกมือนะครับเดี๋ยวผม
ค่อยๆนะ ใจเย็นระวังคาง
พร้อมแล้วสอนปล่อยให้ดึงแล้วเอาระวังตรงปากแล้วกันนะ
ค่อยๆไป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 เลยโอเคไม่มีปัญหาแล้วเช็คค่อยๆไป
โอเคนะ
เออ
ไป
ไอ้เชือกไอ้ปลายนั้นไอ้กบ
ตอนนี้ตอนดึงต้องช่วยยกแล้วพี่จะดึงโอเคครับ
เห็นเปล่าหายใจได้อีกยังไง
ลงอีกลงอีก
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
พอ
เก็บแล้ว
เออเอาอีก
ไม่โผล่เลย
ยกตัวมันเลยก็ได้เดี๋ยวดึงทีเดียวเลยอุ้มมันได้ไหม
เจ๊กเหรอพี่เจ๊กอุ้มเลยดีกว่าเดี๋ยวพี่ดึงขึ้นมาให้
โอเค
อุ้มไปเลย
เออนั่นแหละ
อุ้มเลยอุ้มเลย
เนี่ยช่วยดึงนี้ให้หน่อยครับ
เฮ้ยทวนเป็นนี้อย่าติดเออไป
เอาดึงนะ
ยกนะ
เฮ้ยโอ้โหหมาเลยนะ
ไปฉายไว้
ขาไว้
เอา
เดี๋ยว
ถึงยัง
เดี๋ยวผ้าพี่
เอาเอา
อ๋อฟังรู้โอเค
รอดแล้วนะลูก
รู้ออกมารู้ออก
มาแล้วนะตรงเนี้ย
โอ้ดีใจดีใจลูกดีใจรอดตายแล้วลูก
โอ้แม่ดีใจเลยเว้ยดู
โอ้ดีใจ
ต้องกระโดดไปแล้วนะ
พี่นี่ออกเลย
เลยชื่ออะไรนะ
ไอ้กบมึงเก็บ
ตะกล้วยไปไหนวะเนี่ยตะกล้วย
ของ คนร้อน
ไอ้ใจเก่งมาก
เดี๋ยวต้องให้ตะกล้วยเอาอะไรมาปิดให้หน่อย
ปิดเลยเอ้าไม่ติดเลยเนี่ยมา หูเปิดแล้วติดเอาปวดเลย
ดีใจเนี่ย
ติดแล้ว
ช้าช้า